สวัสดีครับพี่วุฒิ BUILTTECH นะครับวันนี้พี่วุฒิเองก็มาแนะนำนะครับวิธีเขียนฝ้าทรงจั่วนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดไฟล์งานเราขึ้นมานะครับ ห้องพี่วุฒิตอนนี้ก็กำหนดเป็นความสูงที่ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ลึก3เมตร80นะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่เมนู Custom นะครับ แล้วก็ไปที่ Ceiling นะครับ จากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกผนังนะครับ เพื่อที่เราจะวาดเป็นจั่วนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกมานะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมนู show grid ได้นะครับ เราก็ตั้งไซส์ขนาดให้มันเหมาะสมนะครับ ตัวนี้พี่วุฒิเองก็คลิกให้ Active เป็นสีฟ้าก่อนนะครับ จากนั้นเข้าเมนู Draw นะครับ เลือก Polyline นะครับ จากนั้นก็หาตำแหน่ง center ของมันนะครับ ก็คลิกนะครับ จุดเริ่มต้นคลิกเสร็จแล้วนะครับ ลากนะครับว่าเราจะเอาจั่วขนาดที่ความสูงเท่าไหร่ก็ตาม grid ที่เราวางแผนไว้นะครับ ก็คลิกเป็นให้เป็นเวกเตอร์ปิดนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งเพื่อออกจากคำสั่งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เอาเมาส์นะครับ ไปคลิกที่เส้นให้เกิด Active อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิก transfer to area นะครับ คลิกตรงนี้เสร็จ ตรงนี้จะกลายเป็นเวกเตอร์ปิดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่พื้นที่เวกเตอร์ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเซตนะครับ off the wall ก็คือเท่าขนาดความลึกของห้องนะครับพี่วุฒิก็เซตเป็น 3,800 enter นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่พื้นที่ว่างอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก polyline เหมือนเดิมนะครับ กำหนดจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็วาดเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ โอเคครับคลิกขวา คลิกขวาออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกที่เส้นนะครับ เพื่อ active แล้วก็คลิก transfer to area นะครับ พอเป็นเวกเตอร์ปิดปุ๊บ เราก็คลิกที่เวกเตอร์ปิดนะครับ จากนั้นก็ใส่นะครับ off the wall เท่าไหร่ก็ตามพื้นที่ห้องนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด return ออกมาดู ก็จะได้ฝ้าทรงจั่วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่วุฒิแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากและสวัสดีครับ